สวัสดีครับ ผมใหม่ ERROR MAN นะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวหูฟังบลูทูธนะครับของ Lenovo นะครับ รุ่น เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ นะครับ Wireless Sport Headset นะครับ ตัวนี้สั่งมาจากเว็บ เจ ดี นะครับ ราคาประมาณ ร้อยสองร้อย นะครับจำไม่ได้ละ ก็ส่งมาจากจีนนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันของแท้หรือเปล่า แต่ว่าเว็บ เจ ดี เขาประกันว่าของแท้ทุกชิ้นนะครับ ก็น่าจะเชื่อได้นะครับ ว่าเป็นของแท้ แต่ว่าตัวกล่องนี้เบานะครับ เราลองมาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ ตัวกล่องก็หุ้มเป็นพลาสติกใสธรรมดาธรรมดามานะครับ ด้านในครับก็เห็นคู่มือ ก็บอกวิธีการใช้งานต่างๆนะครับ ต่อไปตัวนี้ก็เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะกับใส่วิ่งใส่ออกกำลังกายได้นะครับ ตัวหูฟังเองก็เป็นแบบ in-ear นะครับ คือยัดเข้าไปในหูนะครับ มีบอก ตัวนี้ไม่มีบอกซ้ายขวานะครับ ไม่มีโลโก้สกรีนอะไรมาเลยนะครับ สายเป็นสายแบบแบนๆนะครับนี่ สายแบนข้อดีก็คือมันจะไม่พันกันนะครับ เวลาเราขยุ่มขยุ่มอย่างนี้ มันจะไม่พันกัน ไม่เหมือนสายสายกลมนะครับ สายกลมจะพันกัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จไมโคร ยู เอส บี นะครับ มาแถมให้หนึ่งเส้น ทดสอบลองเปิดดูนะครับ เปิดแล้วนะครับ นี่ไฟกระพริบมีเสียง power on จะลองทดสอบฟังดูนะครับ เดี๋ยวลองต่อก่อนแล้วนะครับ เป็น เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ นะครับ ตามชื่อรุ่นของเจ้าหูฟังบลูทูธนะครับเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มีแบตเตอรี่อยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวลองขออนุญาตทดสอบฟังเพลงดูนะครับ ตัวนี้ด้านซ้ายนะครับ ตัวที่ใกล้กับตัวควบคุมนะครับ สายจะสั้นกว่า อันนี้สังเกตจะเป็นด้านซ้ายนะครับ ทดสอบใส่ดูนะครับเสียงก็เท่าที่ฟังนะครับ เสียงนี้เบสแน่นดีนะครับ เสียงก็ใช้ได้นะครับ เสียงมีเนื้อเสียงดีออกแหลมๆ แล้วก็เบสทุ้มๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในราคานี้ ก็เมื่อกี้ลองเปิดสุดดูนะครับ ก็เสียงดังดีมากครับ ในราคานี้ผมว่าโอเคนะครับสำหรับใครที่หาหูฟังมาฟังนะครับ ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าเนี่ยผมลองเปิดดังสุดนะครับ เอามาใกล้กล้อง แต่ว่าเสียงดังดีนะครับ ถือว่าตอนแรกคิดว่าเสียงจะออกแบบ กองแก๊งกองแก๊งนะครับ อันนี้แต่ว่าเสียงใช้ได้เลย โอเคเลยนะครับ ก็ถือว่าไม่เสียดายเงินนะครับที่ซื้อมา เดี๋ยวจะลองใช้เครื่องจับ ความดังเสียงดูนะครับ ว่ามันดังกี่เดซิเบลนะครับ เจ็ดสิบ สองข้างรวมกันนะครับ ประมาณเจ็ดสิบห้านะครับ ประมาณนี้ครับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า เดซิเบลนะครับ อันนี้วางใกล้ๆนะครับ ก็ไม่รู้จะทดสอบให้ฟังยังไงครับ แต่ว่าโอเคครับสำหรับ ราคานี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่ใช้หูฟังบลูทูธประเภทนี้นะครับ แล้วซื้อมาจากประเทศจีนนะครับ จะเป็นภาษาจีนนะครับ ก็เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ โดยการเรา เลิกจับคู่กับ ปิดบลูทูธ จากโทรศัพท์ก่อนนะครับ ไม่ให้มันเชื่อมต่อกันนะครับ ให้เราปิดบลูทูธก่อนนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม power เนี่ย ปุ่มเปิดหรือว่าปุ่มโทรเข้าโทรออกเนี่ยสองครั้งนะครับ เสียงก็จะเปลี่ยนไป เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
中文 English
กดสองครั้งนะครับ
中文
ภาษาจีนนะครับ
English。
ภาษาอังกฤษนะครับ ก็วิธีการเปลี่ยน ภาษาของลำโพงบลูทูธนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงมีมาแนะนำให้ รับชมกันเท่านี้นะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดใครเห็นเจ้าตัวนี้ ลดราคาอยู่นะครับ ประมาณ ร้อยถึงสองร้อย เนี่ย ผมว่าซื้อได้สบายเลย สบายใจเลยล่ะ น่าจะพอใจกันเลยราคานี้ ถ้าเทียบเทียบกับ หูฟังที่เป็น ที ดับเบิลยู เอส ผมว่าตัวนี้ดังกว่า ดังกว่ามากนะครับ ก็เหมาะกับสายวิ่งนะครับ เราสามารถคล้องคอได้ คล้องคอ ใช้สายคล้องคอแล้วก็วิ่งนะครับ ก็ มันจะไม่หลุด ถ้าเป็นลำโพงที่มันไร้สายมันจะ วิ่งวิ่งอาจจะหลุดได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ